วิธีการกระโดดข้ามบล็อกจากต่ำไปสูงนะคะทำตามนี้เลยนะคะ วันนี้พาน้องเซเว่นมากระโดดข้ามบล็อกด้วยนะคะ เด็กโตสามารถที่จะกระโดดข้ามบล็อกโดยใช้ขาเดียวได้นะคะ น้องตัวเล็กอยู่ยังกระโดดขาเดียวไม่ได้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆดูคลิปของครูพอจบไปแล้วใช่ไหมคะกีฬาของครูพอช่วยเสริมพัฒนาการด้านการยืดตัวนะคะทำให้เราสูงขึ้นแล้วก็ช่วยเสริมพัฒนาการด้านกล้ามเนื้อมัดใหญ่ของเรานะคะเช่นขาของเรานะคะทำให้การทรงตัวของเราแข็งแรงมากขึ้นนะคะเด็กๆอย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะวันนี้ครูพอขอตัวไปก่อนนะคะบ๊ายบาย